สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ่าวเพชรพา แม่ครัวมลกับน้องมะนาวมาซื้อกาแฟ Amazon พี่น้องเลย เลยตอนนี้นั่งเล่นในร้านมันเย็นเย็นพี่น้อง อย่างนี้มานั่งตากแอร์เขาเจ้า <laughs> เย็นดีคือยังนี่มาเบิ่งแวงกับลูกมานี่ครับเบ้
แม่ไปเอาน้ำก่อนเถอะ
ย เอาได้แล้วบ่ คุณพี่น้อง เพิ่นไปเอาน้ำเพิ่นอยู่ ร้านนี้เย็นดีดีพี่น้องแต่ว่าร้านใดก็เย็นดีหมดแล้วเนาะมันแอร์เนาะ
นั่งนั่ง
เอานั่งนั่ง นั่งลงแต่แม่ โซ่ชุดงามบ่เจ้า
ชุดกระปุกซื้อให้ได้
มันนั่นเบื้องทั้งนอกมันเป็นร่ม ธรรมชาติใบไม้ติ่งแล้วความรู้สึกเขาอยู่ในห้องแอร์มันเย็นคือยังเขาเย็นน้ำเขานั่งใต้ต้นไม้แบบนั้นแหละพี่น้องนะแม่เนาะกินแอร์เนาะ
เป็นกาแฟ
ความรู้สึกคือยังเขานั่งอยู่ใต้ห้องไม้
เอาเดี๋ยวมันหกลูกนั่งลง
นั่งลง อ่ะมีสองแก้ว พอไม่ได้กินซ้ำ
พ่อกับลูกกินด้วยกัน
บ่
ชาเขียว
นั่งลงนั่งลงกินแล้ว
นั่งในละห้อน
มากองดากใส่พี่น้องมาเลยพี่น้องไหม ผู้ใดมักรถใดก็ตั้งเอามีหลายรถนะแม่เนาะ เขาไปกินกาแฟเมื่อไหร่กินได้แต่น้ำมันเขียวอันนี้ล่ะ เออยังบอกใช่เขียวดิ แซ่บหวานมัน เย็นดีเอานี่ลูกเอา
อะไรเป็นอะไรกลับมาแล้วพี่น้องกลับมาแต่อเมซอนแล้ว เป็นอะไรมานั่งอยู่เทียงหน้าพี่น้องอยู่เฮือนไม่ได้ฮ้อนอยู่นี่ไข่แน่เย็น จะหน่อยมันเอาจะหน่อยสิไปเอาพัดลมมา เปิดพัดลมเนี่ย เออ อะไรอะไรอะไรโอ้โอ้ ขัดใจโดนขัดใจ เอาลงมาลงมาสลงมาลงมาเอาลงมาได้ไหม ลงมา ใครใช้ให้งอย แกล้งแกล้งเนี่ยเอาลงมาสลงมาว้ายพูดเอาพูดเอา เอาดีใจเอาลงมาแล้วพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยว้ายพูดนะลงมาแล้วพูดนะ นะ เอาดีใจวันนี้เอาได้ขี่หลังพอดีใจ โอ้คนอันนี้คนอันนี้คนอันนี้คนคิดงานคนคิดตัวตัวนี้ลูก แม่นปะ คนคิดตัวอีแม่แม่นปะ โอ้ จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะโอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องใส่ละลูกไปเลย เอามาอยู่พี่ มันนะมันนะมันนะมันย้อนแสงก็โทษได้จ้า มันนะเอ้ย
เย็นเนาะพ่อนั่งอยู่นี่
เย็นครับผมเย็นดีมากพี่น้อง
ก็ยังชั่วหน่อย
พี่น้องมาต่อบัดนี้เฮาเฮ็ดหยังอีกนั่งก่อนนะ นั่งละมน
มาแก้หมวกกันน็อกได้ของเทน
แต่รถคันนี้เขาได้หมวกกันน็อกอันเดียวเนาะเพราะว่าเขาเงินดาวคือว่าล่ะ
แล้วแต่งามแล้วแต่ลูก
รถคันนั้นได้สองนะ เบอคือเท่าวะ
ไปพี่น้องไปน้ำกัน นี่พ่อเขาใส่อันนี้
<laughs> โอ้
ป้องกันบ่
เขาเรียกว่ามันหมวกกันน็อกแตกที่แรก
ไอ้เจ้าก็สั่งว่าแต่
มันเป็นลายๆไอ้ที่กันกระดาษนี่ทั้งหน้า
เขาก็บ่ เฮ็ดให้ลูกอัน ยังก็เฮิรนยัง
ว่ายังไงของไม่ก็ขี้เกียจว่ายังไงซะ
เนี่ยมาเบิ่งของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียตัวนั้นมาก่อนมีเสียทั้งหลังอีกเด้ใส่พี่น้องมึงก่อน <laughs>
ข่อยก็ฮ้อนแต่ว่ามันบางเนี่ยพ่อ
ไว้ค่อยใส่ขี่มอเตอร์ไซค์
ข่อยคือพ่อตอนเจ้าอันขี่รถอันแป้นช่วงหนีอะนะมีอยู่ตัวหนึ่งอะมันหายไปใส่
ช่วงนี้ <laughs> ยักแล้วตัวนั้นเนาะตัวนั้นฮอนด้าเนาะ
เจ้าใส่ ฮอนด้าเด้ตนะของเจ้า
อันนี้ก็ฮอนด้าที่กัน
เขาเรียกแจ็คเก็ตเพราะว่าบริเวณแจ็คเก็ตแต่มัน
เสียพาลม
เสื้อผ้าแบบ ก็ขนาด XL อะไรยังหัดข่อยอิงติ่งอยู่
<laughs>
พี่น้องค่ะ
โอ
เด้อเด้อไฟ
้ยคักควานเจ้าสิไปเรียนวิน <laughs>
ถ้าบ่มีรายได้สิไปอยู่
วินสายใดนี่
สายน้องมานา สายอันนี้เนี่ย
<laughs> นวลสะอาดปั๊มน้ำมันเด้
โน่นสะอาด
นวลสะอาดมุกดาหาร
ได้เลยเฮ็ดจังได๋ล่ะ
คือเถอะวะ ว่าจะเป็นรถเก็บติแม่เขาเอิ้นรถเก็บตลอดมาก็
อะไรรถแค่
เอารถอันเขาเจ้าอันเรียนส่งคนน่ะเนี่ยคล้ายๆวิน
บึ้นบึ้นบึ้นไปพี่น้อง
<laughs> คือคืออยู่ครับ
คือว่า ดีใจบ่
ดีใจ
ขอบคุณผู้ใหญ่ FC
ขอบคุณพี่น้อยพี่สาวของเรา
คุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เพิ่น ซื้อรถให้ ออกรถให้ผ่อนให้ทั้งออกทั้งผ่อนพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
แม่นครับขอบคุณขอให้เอียแล้วเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
เฮ็ด
ว่าแล้วก็เว้าอีกแล้วพี่น้อง
ให้มีแต่คนฮักคนหอม
ผู้ใดอยากเบิ่งรถเต็มๆก็ไปเบิ่งช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮาพุ่นละเด้อค่ะเด้อไปจอดพุ่นละอยู่รุมผมมันฮ้อนพี่นี่อ๋อนี่มันเป็นกระดุมติดเอาเด้อ
แม่น แต่ว่ามันก็มี ความแบบ กะจังไดล่ะความภูมิใจตื้นตันใจจะเกี่ยวแนวใดนะแม่หรอก
แม่
ดีใจนะพี่น้อง
ค่ะ
เว้าบ่ถือครับผมเอามานี่สิแกะกล่องบ่ได้ของฝากพร้อมบ่ กล่องของขวัญบ่ได้ส่งมาให้
มันบ่แม่นกล่องของขวัญมันเป็นของแถม
บ่ ของแถมมอไซค์เฮานี่บ่
แม่นได้พัดลมอัตโนมัติ
สิมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้เอา
โอ้ตื่นเต้นเห็นนางกระสันไปประตู
เอาเบิ่งกันนะ
เอ้ามันต้องประกอบสิบาทนี่
ใส่มาเบิ่งพอดีเลยประกอบได้มาประกอบกันเลย เก็ดขี้เดาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ โอ้คักเถอะ พอดีละตัวนี้เอาไว้เปิดอยู่เที่ยงหน้าหน่อย
เนาะ ไปหอบไปหอบมา
เนี่ยเฮ็ดบ่
เอ้ยสาวมนต์เกตเบิ่ง ทำไมมันเป็น
เดี๋ยวเอาพื้นมาใส่ก่อนอันดับแรกมันต้องมีพื้นมัน เดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อน ค่อยว่ามันคืออหย่างวะอันนี้วะเบิ่งไงสิ
คืออันชักโครก
ชักโครกของผู้เฒ่าคนป่วยเนาะ
แม่น
<laughs> ก็ตลก
ของแม่เจ้าเนาะ
เออ
มันไม่ทอง
คือของอีแม่แม่ของแม่ทองแล้วก็ใส่เงี้ยเลย
เวลาจะหายไปไหนเนาะสแตนเลสอย่างดีเด้
จะต้องเอาสายไฟสอดเขานี่ก่อนแม่ เอาพี่น้องมันเนี่ย
สอดเขาเนาะเด้อ
จะต้องเอาสายไฟนะมันต้องมีหูสอดเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยจะเบิ่งนะมันนี่ก่อน เอาเป็นยังไงเป็นตะเฮ็ดเป็นบ่
ก็ซุปใส่รถแล้วมันประกอบรถบ่แม่นติ
เออเอา
เด็ก
โอ้มันกลับเลยบ่
อ๋อกระแนวแล้ว
โอ้สายไฟเขาเจ้าเฮ็ดมาข้างเทิงอยู่แล้ว
คือสีงามจะบอก
สียังสีบ่อน
สวยเนาะ
เอาค่อยๆใส่ใบพัดก่อน
อันนี้มุนออกใช่ดูหัวแล้วก็
หมุนทางใดได้ก็ทางนั้นแหละ <laughs> เอา
โอ้คนนี่ก็เป็นสร้างได้หลายอย่างเนาะมีประโยชน์
ก็แต่อย่าลืมด้วยว่าเบิ่งตัวหนังสือนำนะเด้อวันนี้หันหัวขึ้นหันหัวลง
ก็มีประโยชน์หลายอย่างด้วยเหรอเนาะ
มีประโยชน์อยู่
เฮ็ดจังได๋เราเป็นมีประโยชน์หลายอย่างมาเด้อพี่น้องอย่าพาเด้อ มันเด้อขอยต้องหามุม แบบไหนวะ ตรงนี้ก็
เอาหาเบิ่ง
เออตรงนี้
จะสังเกตตัวดึงจะสังเกตตัวดึงแม่
เออ
แม่ต้องฉลาดไม่ใช่มันผิดมันผิดตัวที่ใช่จะหิ้วเนี่ยมันต้องอยู่ข้างบนอยู่แล้วตัวหิ้ว
ตัวหิ้วอยู่ข้างบน
เออ
แล้วอันนี้มันอยู่ยังไงมันต้องม้วนม้วนม้วน
เดี๋ยวดูก่อนนะพอดูสิ เอาเฮ็ดยังไงคุณแม่
ต้องเอานี่ออกก่อนนะมั้งเอาแมน
<laughs>
นี่
โอเคเห็นป่ะ
แล้วก็ใส่แบบนี้
เดี๋ยวให้มันตรงให้มันตรงก่อน
จะเป็นปึกค่ะเนาะ ก็พึ่งแบบพุ่งกับปึกปึกปึกขักปึกแน่ค่ะเพื่อน
บ่ปึกดอกฉลาดหน่อย <laughs>
สลัดหน่อย เรียนมาน้อยเหรอ
มันถือว่าอะไรนะเอาไม่ยังอีกแค่นี้ เฮ้ยสูงขึ้นสูงลงเนาะนี่ก็ได้
เออนะแต่เอียงดอก
จะอีหยังโว้ย เอาจะเป็นสร้าง แล้วแม่กำลังประกอบ
เออ ใช้ละใบพัดมันบัดนี้
นะเบิ่ง
มีใบพัดมาแม่จะใส่ใบพัด มานุแม่จะใส่ใบพัด
ให้ไปกวดแม่เนี่ยมาปล่อยให้แม่กำลังประกอบมันนี่ ไหนบ่ แล้วก็จัดการคนหน่อยก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องมึงเอา
เอาใส่ ใส่
ญาติหมุน
หมุนมาทางพี่หมุนมาพี่หมุนมาพี่หมุนพี่ลูก หมุนหมุนหมุน
เอาหมุน
เอาหมุนอยากเป็นสางน้ำกัน
เป็นสร้างเอา
น่ะเห็นมาแน่นแล้วแบบ น่ะ เก่งเก่งเก่งโอ้ลูกอีแม่สิเป็นสางตัวนี้
เอ ย
มาใส่ตัวนี้บาทใส่ตัวนี้
เอาใส่ตัวนั้นใส่ตัวนั้นใส่ตัวนั้น
มันมีหน้ากากมันด้วยนะคะ
มีหน้ากากใส่หน้ากากเข้าไป
เราใส่ยังไงเนี่ยนะ
ตัวหนังสือดูตัวหนังสือก่อนตัวหนังสือขึ้นบนไหม
อันนี้ของยี่ห้ออย่างก่อน
เดี๋ยวก่อนพึ่งครับ อ่ะแม่บ่ได้ซ่อมดอกมันนี่พี่น้องเลยบ่ได้นี่แม่
โอ้จักนี่ได้สร้างก็ได้
โอ้
บ่เห็นซะบ่ ข่อยรถเมื่อยน้ำเห็ดยังไงจะเห็ด
มันจะถามเขาว่าอีหยังก่อนพัดลมอีหยังก่อน
ยี่ห้ออีหยัง
โอ้เดี๋ยวขออ่านก่อนขอกระขี้เดาอ่านเด้อพี่น้องอ่านบ่ถือขอโทษเด้อแม่นยังบ่ใส่นะเดี๋ยวเบิ่งก่อน ใส่นี่บ่ไอ้หยัง W หยัง IS บ่น่ะวิชนี่
อ่านบ่เป็น
เกียกที่ว่าหยังวิทนี่ว่า เอาแม่ให้แม่ประกอบก่อนจะได้เปิดพี่น้องเบิ่งเอามานี่ประกอบเรียบร้อยพี่น้องเอาเปิดดูป่ะนี่
เดี๋ยวมาเบิ่งแม่สิเติมพลัง
เติมพลัง
งานให้
เอาได้บ่ป่ะนี่
อันนี้ดิ
เบอร์ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้เนาะแม่เนาะสวัสดีจ้า
เออบ๊ายบายเย็น
ขอบคุณทุกสิ่งอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
อาใส่แม่
บรรยากาศเมื่อนี้ครับผมพูนมอไซค์เฮาจอดที่พุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่น จอดที่ใต้ห่มม่วงพี่น้อง แล้วคลิปนี้ว่าเป็นขอขอบใจพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อก่อนจะจากพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านเฮาเมื่อกี้รถเขาเจ้ามาส่งกับมาจอดเนี่ยเนาะแม่เนาะ
รถเจิมรถงามบ่
เจิมรถงามก็จะได้เมนูหยังเนาะสู่พี่สู่น้องกินจักหน่อยครับผม ขอบคุณทุกสิ่งอย่างเด้อพี่น้องส่วนสลัดเงี้ยนกะเดี๋ยวส่องสาระบริสารเอาน้องมงก่อนจะอัปเดตเบิ่งมื้อแรงหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จิลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุก subscribe ไลค์แชร์ก่อนแม่กับลูกลาไปก่อน สวัสดีจ้า